ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ ให้ชีวิตให้ทุกอย่างจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และอยากจะบอกกับกรค่ะ ว่าขอบคุณความรักที่มอบให้ ขอบคุณสิ่งดีๆที่ทำให้ค่ะ ก็จะ ดูแลความรัก นี้ให้ ยาวนานที่สุดค่ะ
ทุกท่านครับ รีเพย์ครั้งเกิดว่าน้องออฟบอกว่าขอบคุณนะครับที่ พี่กรณ์นะครับได้มอบความรักให้ทุกท่านครับความรักไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆบางคนรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอทุกท่านครับสุภาพสตรีนั้นนะครับการที่ได้เรียนจบ มีงานทำได้รับปริญญาท่านเป็นบัณฑิตนะครับและก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ชุดอย่างนี้นะครับไม่ใช่แต่งได้ง่ายๆและที่สุดของที่สุดนะครับ สตรีหรือภรรยานั้นจะต้องมีบุตรไว้ชมเชย นะครับผมเองในฐานะพิธีกรก็อยากจะบอกเจ้าบ่าวเจ้าสาวว่า ขอให้ฝ่ายชายเป็นมิ่งฝ่ายหญิงเป็นขวัญผูกสมัครรักกันอย่ามีวันแหนงหน่ายประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธุ์เสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโลกนิราชภัยคู่บ่าวสาวประสงค์สิ่งใดขอจงสมประสงค์ทุกสิ่งเทินสวัสดีครับ ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะครับเอา น้องกรประคองเวทีระวังบันไดเขาสกัดดาวรุ่งระวังจะหกเขมรที่รากาทุกท่านครับ พิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้ว